สำหรับวันนี้ครับเป็นคำถามที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาอยากจะทราบคำตอบมากที่สุดอีกคำถามหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพันธุ์ข้าวนาปังนะครับที่ทนต่ออากาศหนาวครับเฮีย
ได้ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เราจะทำช่วงหน้าหนาวครับ เอาสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับเป็นคำถามที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาอยากจะทราบคำตอบมากที่สุดอีกคำถามหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพันธุ์ข้าวนาปังนะครับที่ทนต่ออากาศหนาวครับเฮีย
ได้ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เราจะทำช่วงหน้าหนาวครับ
ครับก็สวัสดีแฟนคลับของแฮปปี้การเกษตรทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของแฮปปี้คลินิกนะตอบปัญหาเกษตรกรที่สอบถามคำถามต่างๆ
ครับผม
นานาที่ตอบมานะครับ ก็สำหรับคำถามที่อาจารย์ถามมาคำถามแรกเลยนะครับ ก็เป็นว่าสภาพอากาศหนาวหรือที่ฤดูกาลนาปรัง
ครับ
หกสี่ทับหกห้า ที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับ
คำว่าฤดูหนาวเนี่ยเริ่มจากไหนแล้วก็จบตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
อ่าได้ครับ
แล้วก็ช่วงไหนที่รุนแรงที่สุดครับเฮีย
ครับผมครับก็สำหรับฤดูกาลฤดูหนาวเนี่ยก็เริ่มช่วงเดือนไหนก็ของบ้านเรานะฮะก็เริ่มตั้งแต่กลางพฤศจิกา
อืม
นะจนถึงบางเดือนเนี่ยไปถึงกลางเดือนกุมภาหรือว่าปลายเดือนกุมภาเลยแต่ช่วงที่หนาวที่สุดเยอะๆเลยหนักๆเลยระดับอย่างข้อมูลเมื่อปีที่แล้วนะครับอุณหภูมิระดับเก้าองศาถึงสิบเอ็ดองศา
อืม ครับผม
ในเขตทางอีสานตอนกลาง
ครับ
นะครับเก้าถึงสิบเอ็ดองศา
ครับ
หกรอบด้วยกันทั้งหมดเลยจากเดือนธันวาถึงเดือนมกราของปีถัดไป
ครับ ครับซึ่งปีที่ผ่านมาก็ทั่วประเทศครับเฮีย
ครับ
หนาวหนักมากๆเลย
หนาวหนักขนาดว่าอีสานเหนือนี่จัดว่าหนาวมากนะหนาวเก้าองศานะครับต้อง
เออ
ต้องเอาเสื้อกันหนาวมาใส่กัน ได้ยาวนานถึงสองเดือนนะเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะฮะแล้วทีนี้มาของปีนี้เราตามภาษาโบราณคาดการณ์มาว่าอากาศอาจจะหนาวเย็นเนื่องจากปริมาณน้ำที่มันเยอะ
ครับ อืมครับ
นะครับ ครับแล้วก็มีโอกาสที่จะความหนาวจะยาวนาน
ความความหนาวเนี่ยมันมักมาพร้อมกับน้ำเฮีย
ครับ ครับผมอันนี้เป็น ภูมิปัญญาของชาวบ้านแล้วก็ยุคใหม่ก็เป็นกรมอุตุก็พยากรณ์กันล่วงหน้า
ครับ ครับผม
นะครับคาดว่าจะหนาวจัดก็คือประมาณยี่สิบพฤศจิกาถึงสามสิบมกราปีหกห้า
ครับ
ครับสำหรับอา อากาศหนาวนี่มีผลกระทบกับข้าวนี่อย่างไรบ้างนะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการงอก
โอ้เริ่มตั้งแต่การงอกเลย
นะ เริ่มการงอกมีผล
มีผล
มีผลกระทบเลยครับ
เออครับ
ครับอากาศหนาวมีผลกระทบอย่างรุนแรงปกติเราเราจะแช่น้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเอาขึ้นมาหมักไว้บนบนบกอีกประมาณสองคืนสามวันนี้ก็ออกปกติแล้ว
ครับ อืม ครับผม
ถ้าของใครที่งอกดีๆคืนเดียวก็งอกแล้ว
ครับ
นะครับแต่ถ้าเข้าสู่อากาศหนาวนี่อาจจะรอถึง สี่ห้า วัน
อืม
นะฮะมันถึงจะออกมาหรือบางทีถึงขั้นว่าต้องใส่ ผสมหรือเอาไปแช่น้ำยากระตุ้นการแตกรากช่วย
บางทีก็ใช้ถุงดำครอบนะเฮีย
อ่าใช่ครับถุงดำพลาสติกผ้าใบครอบเพื่อให้เกิดความร้อน
ครับ เออเออ มีมีหลายวิธี
ครับมีหลายวิธีเดี๋ยวในช่วงนั้นน่ะจะมาลงคลิปพิเศษโดยเฉพาะเลยช่วงที่สองการเติบโตจะช้าชะงัก
เออ
สิบวันยี่สิบวันนี่จะโตช้ามาก
พอหว่านปั๊บเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ พอลงดินปั๊บนี่เจริญเติบโตช้าอีก
ครับ ช้าอีกเนื่องจากหน้าหนาวมันจะมีลมลมเย็นๆมานะมันจะกระทบตรงผิวผิวดิน
อ่า ครับ
ผิวหน้าดินแห้งการโตก็จะช้า
ครับ
ครับนี่คืออากาศเย็นนะครับ ครั้งที่สองที่มีผลกระทบโดยเฉพาะในเรื่องของการกินปุ๋ย
ครับ
นะครับสังเกตว่าทำไมหลังจากที่ข้าวงอกเราเราหว่านมาแล้วประมาณสักสิบวันนี้ทำไมข้าวยาวนิดเดียว
เออเออเออ
ครับอันนั้นเกิดจากสภาพอากาศเย็น
โอ้ถ้าเย็นนี่ข้าวไม่กินปุ๋ย
ครับข้าวมันจะไม่กินปุ๋ยเลยมันจะหยุดการเจริญเติบโตทางราก
อื
นะเพราะว่าดินมันเย็นนะรากจะไม่เจริญเติบโตจะเกิดการเหมือนกับว่าจำศีล
มครับ โอ
พักตัวนะครับ
้ครับผม ครับ
นะนี่ก็คือผลกระทบอย่างที่สองจากอากาศสภาพอากาศหนาวหนาวเย็น
ครับ ครับผม
นะครับมาดูอย่างที่สามนะครับซึ่งหลายคนถามมาเยอะมากเลยว่าตอนที่ข้าวกำลังจะออกรวง
โอ้นี่แหละกังวลใจมากที่สุดเลยเฮีย
ครับทุกคนจะนับวันทุกคนที่จะมาทำฤดูกาลเดือนพฤศจิกาธันวานะเป็นคำถามยอดฮิตเลย
เออเออเออ ใช่ใช่ใช่
คำถามเบอร์ที่หนึ่งเลย
เออ
นะนอกจากไอ้สองอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะฮะ
ครับ
ตัวข้าวจะออกรวงไม่ออกรวงเนี่ยบางคนพอนับวันไปแล้วเนี่ยไปออกรวงแล้วยังอยู่ในช่วงเดือนอ่ามกรากุมภาต้นมีนาเนี่ยกลัวจะสัมผัสหนาว
เออ ซึ่งบางคนก็บอกว่าออกออกน้อยครับเฮียมันเป็นยังไง
ครับบางคนออกน้อยเนื่องจากสภาพอากาศเย็นเนี่ยมันสภาพอากาศเย็นเนี่ยทำให้พืชทุกชนิดเลยชะงักการเจริญเติบโต
อ๋อครับ
โดยเฉพาะทางราก
ครับ
แล้วดินมันจะเย็นอ่าเย็นปกติรากไม่เจริญเติบโต
ครับ
นะครับแล้วมันก็จะออกรวงไม่สุดสมมุติว่าข้าวที่เคยออกรวงสุดขนาดนี้นะฮะ
ครับ
จะเจอหน้าหนาวนี่มันโผล่มาอยู่แค่นี้สุดแล้ว
โอ้แสดงว่าออกออกไม่เต็มที่ออกไม่สุด
นะ ออกไม่สุดออกไม่สุดคารวงอยู่นั้นอ่ะอันนี้หนึ่งครับสองเมล็ดอาจจะลีบอีกเยอะ
อืม อ่า เออครับ
ครับนี่คือผลกระทบซึ่งเกษตรกรจะถามมากแล้วจะกลัวมาก
เออเออ
ในเรื่องอ่าข้าวจะออกรวงแล้วมากระทบหนาวในช่วงเดือนมกรา กุมภาต้นมีนาถ้าถ้าบางปีในลากถึงต้นมีนานะแต่ส่วนใหญ่คือมกรากุมภาเนี่ยจะเจอหนาวแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับก็เลยเป็นข้อคำถามและก็ข้อกังวลใจนะครับ
ครับผม
ของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะทำการปลูกข้าว
ครับ
ในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเฮีย
ครับครับ
ก็เลยอยากจะสอบถามเฮียนะครับว่าพันธุ์ข้าวที่เฮียมีเนี่ยหลายๆสายพันธุ์ต่างๆนั้นนะครับเฮียคิดว่าข้าวสายพันธุ์ไหนครับที่ทนหนาวได้ดีที่สุดครับเฮียครับผม
ครับผมก็จากการที่เราได้ขายมาเรื่องพันธุ์ข้าว หลายสายพันธุ์เลยนะเดี๋ยววันหนึ่งจะมีคลิปเรื่องของพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดให้ฟังว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้ก็จะมาเจาะจงสายพันธุ์ข้าวที่เรียกว่าทนหนาว
ครับ ครับ ทนหนาว
ความหมายของทนหนาวคือเจอสภาพอากาศหนาวเท่าไหร่ก็ออกรวงปกติ
ครับผม
เคยออกรวงมาประมาณฟุตหนึ่งก็จะออกมาฟุตหนึ่ง
ครับผม
ครับเคยออกมาถึงก็จะออกเป็นในสภาวะปกติ
ครับ
นะครับอันนี้คือเราทำการจำหน่ายสายพันธุ์นี้มาปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะ
อ๋อ แสดงว่าเห็นผลแล้ว
ฮะ เห็นผลแล้วแล้วก็ขึ้น
ครับ
YouTube ทางของแฮปปี้การเกษตรของอาจารย์ขวัญชัยก็มาปีหนึ่งเต็มๆพร้อมกับผลงาน
ครับผม
ที่ผ่านมาได้ไปประจักษ์แก่หลายๆท่านทำให้เกิดการตอบรับสายพันธุ์ข้าวตัวนี้นี่ดีมากๆตอนนี้ผลิตแทบไม่ทันขายครับก็พันธุ์ที่ทนหนาวที่เรายืนยันมาแล้วปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วก็คือไก่ทองคำแปดเก้า
อา ครับ ไก่ทองคำ แปดเก้า ตัวนี้
ครับแล้วก็ไก่ทองคำหนึ่งร้อย
และไก่ทองคำ หนึ่งร้อย ครับผม
ครับเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการยืนยันมาแล้วเฉพาะที่อีสานนี่เข้าปีที่สี่แล้ว
ครับผม
ครับอ่าแล้วหนาวอีสานเนี่ยทุกท่านคงจะพอจะทราบนะว่าเป็นระดับหนาวระดับเก้าองศาถึงสิบเอ็ดองศา
ครับผม
ถือว่าหนาวเย็นมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่ผ่านมาครับเฮีย
ครับโดยเฉพาะปีที่ผ่านมานะเราเจออากาศหนาวไปทั้งหมดหกรอบหกครั้ง
ครับ
นะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่อยู่ระหว่างเก้าถึงสิบเอ็ดองศา
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เกษตรกรจะกังวลมากที่สุดคือปลูกมาทั้งหมดผ่านด่านด่านมากำลังจะออกรวง
ครับ ครับผม
กระทบหนาว
ครับ
เสร็จเลยครับ
ครับ
อ่าตัวนี้เสร็จเลยนะครับ
อ่าพูด พูดถึงเรื่องของการเจริญเติบโตก่อนครับเฮียว่าข้าวสายพันธุ์นี้เนี่ย พอไปเจอหนาวนี่จะเป็นลักษณะแบบไหน
ครับผมก็อันนี้ผลกระทบจากอากาศหนาวสำหรับไก่ทองคำแปดเก้าแล้วไก่ทองคำหนึ่งร้อยในช่วงระยะข้าวตั้งท้อง
ครับ ครับ
นะครับจากที่ผ่านมานี่การเจริญเติบโตอยู่ในภาวะปกติตามลักษณะประจำพันธุ์ของแปดเก้าและไก่ร้อยเลย
อืมครับ
ครับแต่ว่าเราจะต้องมีการบำรุง
ครับ
นะมีการบำรุง
ช่วยด้วยหน่อยเออ
ช่วย ในปกติทางเกษตรกรชาวนาก็จะฉีดกันอยู่แล้ว
ๆ ครับผม
คือหลังจากหว่านปุ๋ยหมากอย่างเช่นว่าเราหว่านปุ๋ยดาวอวกาศไปนะครับ
ครับผม
หลังจากหว่านปุ๋ยดาวอวกาศสูตรหมากไม่เกินห้าวันฉีดไปเลยหนึ่งครั้ง
ครับ ครับผม
ครับครั้งที่สองฉีดตอนข้าวรับท้องหรือว่ามาอีสานเรียกมารใหญ่
อ๋อ อา ๆ ๆครับ
อ่าหรือว่ากำลังยิงแขวมารใหญ่นะ
ครับ ๆ
ครั้งที่สองอ่าฉีดครั้งที่สองนะครับ
ครับ
ส่วนครั้งที่สามฉีดหลังจากสลัดเกสรหรือข้าวเริ่มก้ม
ครับผม
ครับรับประกันได้เลยว่าอย่างแปดเก้าไก่ร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าแรกที่ปลูกคือยี่สิบสามพฤศจิกาปีหกสามเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
ครับผมอืม ครับ
มีแต่คนบอกทำยังไงทีนี้เจ้าของนาก็บอกไม่เป็นไรมีเฮียมาดูแลตลอดอยู่
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะฮะ
ครับ
หนาวหกครั้ง
ครับ
นะหกครั้ง ผลผลิตหลังจากเกี่ยวออกมาเนี่ยได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลต่อไร่สำหรับไก่ทองคำแปดเก้า
โอ้ครับผม
สรุปได้เลยว่าไม่กระทบไม่กลัวหนาวแต่มีเงื่อนไขอย่างเดียวคืออายุการเก็บเกี่ยวอาจจะยืดไปประมาณสิบวัน
เออไม่เกินสิบวันเนาะเฮียเนาะ
นะ ฮะประมาณสิบวันนานสุดก็สิบห้าวันแค่นั้นเอง
อ่าสรุปแล้วก็คือไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็ไก่ทองคำหนึ่งร้อยนี่
ใช่ครับ
ลักษณะประจำพันธุ์หรือว่าจุดเด่นของพันธุ์นะครับอะไรนะเฮีย
ลักษณะประจำพันธุ์ของสองสายพันธุ์นี้เลยนะในตระกูลไก่ทองคำทั้งไก่ทองคำแปดเก้าและไก่ร้อยคือหนึ่งต้นเตี้ย
ครับ ต้นเตี้ย
ต้นแข็ง
ต้นแข็ง
แต่กอดี
แต่กอดี
ระแงะจับที
และแง้จับที
ผลผลิตสูงมาก
ผลผลิตสูงมากและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ไม่กลัวหนาว
ไม่กลัวหนาวครับพี่น้องครับนี่ก็คือคำยืนยันต่างๆนะครับจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับยี่สิบกว่าปีใช่ไหมเฮีย
ครับผม ก็
ที่อยู่ในวงการนี้
ผมนี่อยู่ในวงการนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วครับผม
ครับผมเอานี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะแล้วสิ่งที่เราพูดมาเนี่ยสามารถการันตีได้ไงครับเฮีย
ครับ
มีผลงานให้ดูไหมอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับท่านที่ติดตามเป็นแฟนคลับของ แฮปปี้ การเกษตร Channel นะฮะก็ย้อนกลับไปดูรีวิวเก่าๆในช่วงของประมาณเดือนมีนาเมษาปีหกสี่
ครับ ปีที่แล้วใช่ปีที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
ปีหกสี่นะปีนี้นะ ของปรังที่ผ่านมานะฮะ
ใช่ครับ
ครับเข้าไปดูรีวิวได้นะทั้งลักษณะเม็ดลักษณะรวงมีเราทำคลิปทำรีวิวไว้เยอะอยู่
ขั้นตอนวิธีการต่างๆโดยละเอียดเลยนะครับ
ครับผม
ก็ฝากให้พี่น้องป้องไปนะครับย้อนไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะ
ครับผม
เอาครับเฮียสำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากจะได้ข้าวนาปังที่ทนหนาวได้ดีที่สุดนะครับก็คือไก่ทองคำแปดเก้าและไก่ทองคำหนึ่งร้อย
ครับ
จะต้องทำไงครับเฮียครับผม
ครับสำหรับท่านที่สนใจจะเอาเข้าปลูกไก่ทองคำแปดเก้าแล้วไก่ร้อยที่ทนหนาวนะไปใช้ก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตร
ครับ
Channel ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็ทาง
ครับ
TikTok ทางเพจนะฮะแล้วก็ทาง ไลน์ ไอ ดี
ครับ
แล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
เอาครับสำหรับช่วงนี้นี่ก็มีอยู่ใช่ไหมครับเฮียสำหรับข้าว
อ่ะ อ่ามีครับประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะเข้ามาอีกนะครับ
เริ่มเข้ามาอีกนะครับ
อ่าเริ่มเข้ามาแล้วก็เกษตรกรท่านใดสนใจนะก็ต้องรีบนิดนึง
ครับ
ปีนี้เนื่องจากแปลงข้าวปลูกโดนน้ำท่วมค่อนข้างจะเยอะ
ครับผม
นะครับก็เลย ต้องวางแผนไว้ก่อนนะครับผมกลัวว่าจะใช้แล้วมันจะไม่ทัน
ครับผม
ครับครับ
เอาก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับผม
ครับผมครับอาจารย์ครับผมครับสวัสดีครับครับ
ครับผมครับพี่น้องครับนี่สำหรับข้าวนาปังนะครับพันธุ์ที่ทนหนาวได้ดีที่สุดนะครับอย่างที่เฮียได้จะเว้าจาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็ไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับเอากลับประสานมา และก็สั่งจองอย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์บ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับ เอาจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวสิบ่ทันการเนาะเอาครับสำหรับมื้อนี้ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับเฮียอุดนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ข้าวที่ทนหนาวดีที่สุดนะครับผม